ตำนานเรื่องเล่า ห้อยตะกรุดใส่เดี่ยวกับไอ้เข้ หลวงปู่ภู ธัมมโชติ พระครูธุรศักดิ์เกียรติคุณ วัดท่าฬ่อ จังหวัดพิจิตร ในอดีตการเมื่อร้อยกว่าปีก่อน จังหวัดพิจิตรยังเต็มไปด้วยป่า น้ำ และสัตว์ร้าย โดยเฉพาะไอ้เข้ที่ขึ้นชื่อว่าดุร้ายเหลือหลาย ในยุคนั้นมีพระเกจิรูปหนึ่งที่ชาวบ้านทั้งเมืองพิจิตรยำเกรงในวิชาอาคม และศรัทธาอย่างสุดจิตสุดใจ ท่านคือหลวงปู่ภูธัมมโชติ หรือที่รู้จักในนามพระครูธุรศักดิ์เกียรติคุณ เจ้าอาวาสวัดท่าฬ่อ อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร ผู้เป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองอาคมแห่งเมืองชาละวัน วิชาตะกรุดคงกระพัน ตำนานเหนือธรรมชาติ หลวงปู่ภูขึ้นชื่อ เรื่องตะกรุดมหาอุด และตะกรุดคงกระพันที่ท่านสร้างขึ้นจากทองเหลือง ทองแดง และตะกั่ว ทุกดอกท่านจะจารด้วยยันหัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ และลงคาถา ณปัดตลอดโลก ณคงกระพัน ก่อนนำเข้าพิธีปลุกเสกใหญ่ ลูกศิษย์รุ่นเก่าเคยเล่าว่า ขณะท่านเสกตะกรุดนั้น เสียงดัง เปรี้ยงเหมือนฟ้าผ่าในโบสถ์จนลูกศิษย์ที่อยู่รอบๆ ต้องหมอบกราบ เพราะพลังอาคมแผ่แรงจนบาตรน้ำมนต์สั่นสะเทือน ห้อยตะกรุดใส่เดี่ยวกับไอ้เข้ เรื่องจริงจากชาวบ้านท่าฬ่อ เรื่องเล่าขานกันมากที่สุดในยุคนั้น คือเรื่องของนายคำแห่งบ้านท่าฬ่อ ชายหนุ่มนักล่าผู้มีนิสัยกล้าบ้าบิ่น วันหนึ่งเขาไปดักปลาอยู่ริมน้ำโพทะเล แล้วเกิดเผชิญหน้าไอ้เข้ยักษ์ตัวมหึมา ที่ว่ากันว่ามีอายุกว่าร้อยปี และเคยกัดคนตายหลายราย นายคำห้อยตะกรุดหลวงปู่ภู ดอกเล็กเพียงเท่านิ้วก้อยไว้ที่คอ เมื่อไอ้เข้พุ่งขึ้นจากน้ำอ้าปากจะงับ เขากลับไม่หนี แต่คว้ามีดเหน็บเข้าใส่ ทั้งคน ทั้งเข้ สู้กันกลางน้ำ เสียงดังสนั่นลั่นลุ่มน้ำโพ สุดท้าย ไอ้เข้ถูกฟันคอขาดตาย แต่นายคำกลับขึ้นจากน้ำ โดยไม่มีแม้แต่รอยครวน เมื่อกลับถึงวัด เขารีบมากราบหลวงปู่ภู แล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ท่านฟัง หลวงปู่เพียงยิ้ม แล้วพูดเบาๆว่า ดีแล้วโยม ของมันรักษาเจ้าของที่กล้าหาญและมีศีล ถ้าใจขลาด หรือใจชั่ว ของดีแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้ดอก ของขลังหลวงปู่ภู ศักดิ์สิทธิ์และหายาก นอกจากตะกรุดมหาอุดแล้ว ของขลังของหลวงปู่ภู ที่โด่งดังยังมีอีกหลายชนิด เช่น เหรียญรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ตะกรุดหนังเสือ ตะกรุดแฝด ตะกรุดลูกอม ผ้ายันนารายณ์ทรงครุฑ และที่หายากที่สุดคือ ตะกรุดยันเกลือกเพชร ซึ่งกล่าวกันว่า กันได้ทั้งคุณไสย มนต์ดำ และศัตรูพยาบาท หลวงปู่ภู พระอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและอาคม หลวงปู่ภูธัมมโชติเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน และมีศิษย์ร่วมกันกับหลวงพ่อพิษวัดขมัง และหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้าง ท่านมีนิสัยพูดน้อยแต่ใจใหญ่ ชาวบ้านมักเห็นท่านเดินตรวจรอบวัดกลางคืน โดยถือไม้เท้าปลุกเสก และภาวนาคาถาอยู่เสมอ ปัจฉิมเหตุ ก่อนมรณภาพ หลวงปู่ภูได้ฝากคำสอนสุดท้ายไว้ว่า ของดีไม่ใช่เพราะอาคมของอาตมา แต่อยู่ที่ใจโยม ถ้าใจไม่กลัว ใจไม่โลภ อาคมก็อยู่กับโยมตลอดไป หลวงปู่ภูละสังขารอย่างสงบ เมื่อราวพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่เรื่องราวความขลังของท่านยังถูกเล่าขานไม่รู้จบ โดยเฉพาะตำนานห้อยตะกรุดใส่เดี่ยวกับไอ้เข้ ที่กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้า ความศรัทธา และอำนาจแห่งพระเวทเมืองพิจิตรที่ยังคงสถานใจผู้ศรัทธาจวบจนวันนี้